เพจบอลไทยก็วิเคราะห์กันบอกว่าน่าจะเป็นเพราะเรื่องของสไตล์การเล่นหรือเปล่านะครับที่มันน่าเบื่อมากแล้วก็ไร้ทรงขอให้แฟนบอลมาชมมาเชียร์กันเยอะๆนะฮะแน่นอนว่าถ้วยคิงส์ครับเราไม่ได้แชมป์มาหลายปีแล้วนะครับเราทำงานหนักทั้งนักกีฬาแล้วก็สตาฟโค้ช สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรเราก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกันสองประเด็นเช่นเดิมนะครับประเด็นแรกไปดูความเคลื่อนไหวของ บี จี ปทุมกันหน่อยนะครับก็เรียบร้อยนะครับตัดสินใจปลดมาโกโตะ เทกุรามุริออกจากตำแหน่งกุนซือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ มีกระแสไล่อยู่นานแล้วนะครับก็ถือโอกาสช่วง FIFA Day นะครับช่วงลีกพักเบรกนะครับก็ได้จัดการปลดซะนะครับจะได้เตรียมทีมกันทันนั่นเองนะครับโดยผลงานของโค้ชเทกุประมาณสิบเดือนในการคุมทีม บี จี รอบที่สองเนี่ยที่เด่นๆนะครับที่จำได้เลยเนี่ยก็คือการปราบดอร์ทมุนด์ สี่ประตูศูนย์เอ้ยไม่ใช่ <laughs> หยอกหยอกหยอกคือการได้แชมป์ลีกคัพนั่นเองนะครับเมื่อฤดูกาลก่อนนะครับก็ถือว่าได้หนึ่งถ้วยนะครับในการกลับมาคุมทีมคำรบสอง แต่ว่าผลงานในลีกนะครับในการออกสตาร์ทปีนี้เนี่ยมันผลงานไม่เข้าเป้านะครับแปดเกมนะครับชนะแค่สองเสมอไปสองแล้วก็แพ้ไปสี่ รั้งอยู่อันดับที่ห้าของตารางนะครับตามหลังจากฝูงบุรีรัมย์อยู่ห้าแต้มด้วยกันแล้วก็แข่งมากกว่าหนึ่งเกมด้วยนะครับซึ่งถ้าบุรีรัมย์เก็บอีกหนึ่งนัดได้ก็ทำให้คะแนนมันจะห่างไปเป็นแปดนะครับแฟนผีแดงมาอยู่ว่าโอ้โหไปก่อนเอริกเทนฮากอีกนะเนี่ยนะฮะก็ว่าไปนั่นเลยนะครับนะฮะสำหรับโค้ชเทกุนะครับคืออย่างที่ผมบอกไปนะครับโดนแฟนบอล บี จี เนี่ยคือไล่มาพักหนึ่งแล้วนะครับถ้าใครจำกันได้อย่างเกมที่เสมอกับหนองบัวนะครับก็มีแฟนฟุตบอลนี่กระโดดลงมา ชี้นงชี้หน้าด่านักบอลด่าโค้ชด้วยเลยนะครับนะฮะที่เสมอแล้วก็ทำแต้มหลุดลอยเช่นเดียวกับเกมในช้อปปี้คัพนะครับก็โดนโหหนักเลยนะครับในเกมนั้นที่ เฉือนชนะทีมจากกัมพูชาแบบบุดหวิดนะฮะคือ บี จี ปีนี้ลงทุนไปเยอะนะครับเซ็นนักบอลมาประมาณสัก สิบห้าถึงสิบหก คนแต่ก็ไม่ไหวจริงๆนะครับปรากฏว่าโค้ชเทกุทำทีมไม่ตอบโจทย์นะครับเพจบอลไทยก็วิเคราะห์กันบอกว่าน่าจะเป็นเพราะเรื่องของสไตล์การเล่นหรือเปล่านะครับที่มันน่าเบื่อมากแล้วก็ไร้ทรงพาแฟนบอลง่วงนอนอะไรประมาณนี้นะครับแต่แฟนๆบางส่วนก็บอกว่าไม่เกี่ยวซะทีเดียวนะการเล่นของนักบอลเนี่ยมันก็มีส่วนด้วยนะครับแบบชอบเดินจงกรมสไตล์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเล่นไม่สมกับค่าเหนื่อยบ้างอะไรบ้างก็ว่ากันไปนะก็ถือว่ามันเป็นหลายๆองค์ประกอบมารวมกันนะครับคือสุดท้ายแล้วคนที่รับผิดชอบก็คือโค้ชเทกุนะครับที่ทำให้ทีมผลงานเป็นประมาณนี้นะครับโดย บี จี จะให้โค้ชง้วนสุรชัยจตุรภัทรพงศ์รับหน้าที่แทนไปก่อนนะครับก็วนเหมือนที่ผ่านมานั่นเองนะฮะแฟนๆบอกโค้ชจุนโค้ชโอ่งนี่รอได้เลยนะครับเดี๋ยวมาแน่นะครับ <laughs> ถ้า บี จี หาโค้ชไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับ ไปไล่เรียงผลงานการคุมทีม บี จี ปทุมของโค้ชเทกุกันนิดนึงนะครับสองรอบนะครับรอบแรกเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นี่คุมทีมไป ยี่สิบแปด นัดทุกรายการชนะ สิบเจ็ด เสมอ หก แพ้ ห้า พาทีมคว้า หนึ่ง ถ้วยก็คือ Thailand Champions Cup นะครับขณะที่หนที่สอง ปี สองพันยี่สิบสี่ ตรงนี้เนี่ยคุมทีมไปเยอะหน่อยนะครับสามสิบ เกมนะครับชนะ สิบเจ็ด นะฮะคล้ายๆกับปีแรกเลยนะครับ เสมอ เจ็ด แพ้ หก นะครับแล้วก็พาทีมคว้าแชมป์รีโวลีกคัพได้หนึ่งถ้วยนะครับงานฮะก็ปิดฉากกันไปสำหรับโค้ชเทกุกับ บี จี นะครับก็เลยรอ บี จี แถลงข่าว Official อีกทีนึงนะครับว่าปลดไปแล้วนะครับแล้วหลังจากนั้นก็รอดูนะครับว่าใครจะมารับงานต่อนะครับก็รอติดตามกันเรื่องของ บี จี ปทุมที่ปรับเปลี่ยนโค้ชก็เป็นโค้ชคนที่ห้าแล้วนะครับในไทยลีกนะฮะที่โดนปลดออกไปนะครับสำหรับโค้ชเทกุนะครับไปต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับนะฮะก็ลงซ้อมสองมื้อนะครับเตรียมทีม Kings Cup นั่นเองนะครับทั้งมื้อเช้าแล้วก็มื้อเย็นนะครับปรากฏว่ามื้อเย็นนี่มาเจอฝนถล่มอย่างหนักเลยนะครับแต่ว่า ซึ่งก็ทำให้มาซาดะอิชิก็ต้องปรับโปรแกรมซ้อมกันนิดหนึ่งนะครับโดยเน้นไปที่การฝึกซ้อมเรื่องของความทนทาน เรื่องของระบบการหายใจนะครับก็ซ้อมประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนะครับก็มีบทสัมภาษณ์ของศุภชัยใจเด็ดรวมไปถึงสุพนัทเหมือนตาด้วยนะครับที่ที่ตามมาสมทบทีมแล้วนะครับจากเบลเยียมเลยนะครับโดยเจ้าแบงค์บอกว่ารู้สึกดีใจนะที่ได้มาแข่งที่สงขลานะครับ ยิ่งเป็นประเทศไทยด้วยก็ยิ่งดีใจที่ได้เล่นต่อหน้าแฟนฟุตบอลชาวไทยทุกคนนะฮะนักฟุตบอลแล้วก็สตาฟโค้ชทุกคน มาเพื่อคว้าแชมป์รายการนี้นะครับตอนนี้สภาพทีม มีการพูดคุยกันถึงเรื่องแท็กติกนะครับเพราะโค้ชอยากจะให้เข้าใจแท็กติกกันมากที่สุดนะครับ เราเองยังไม่ได้ดูการเล่นของฟิลิปปินส์มากนักนะเพราะเราต้องโฟกัสที่ทีมของเราก่อนตัวเองเนี่ยยังพักผ่อนไม่เพียงพอเท่าไหร่นะครับต้องปรับตัวหลายๆอย่างยังมีการ jet lag เล็กน้อยอยู่นะครับต้องพักผ่อนให้เยอะๆนะฮะ ส่วนเจ้าอาร์มก็มีบทสัมภาษณ์เหมือนกันนะครับเจ้าอาร์มนี่เป็นเด็กใต้ด้วยนะครับนะฮะเขาบอกว่าดีใจมากเลยนะครับที่ได้กลับมาเล่นที่ภาคใต้นะซึ่งเป็นบ้านของตนเองด้วยนะครับ ดีใจที่ได้มีโอกาสมาเล่นที่นี่จะพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดนะครับอยากให้แฟนฟุตบอลมาเชียร์พวกเรากันเยอะๆนะมาให้กำลังใจพวกเราเพราะว่าเราต้องการเสียงเชียร์จากทุกคนนะครับเชื่อว่าพี่น้องชาวใต้เนี่ยก็รักในกีฬาฟุตบอลแล้วก็คลั่งไคล้ในกีฬาฟุตบอลคิดว่าจะมากันเต็มสนามอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งตนเองเนี่ยไม่ได้พูดภาษามาลายูมานานแล้วนะครับก็ยังไม่ค่อยชินปากเท่าไหร่นะแฟนบอลชาวใต้ยังน่ารักเหมือนเดิมดีใจทุกครั้งที่ได้กลับมาเล่นที่นี่นะต่อหน้าแฟนฟุตบอลชาวใต้ทุกคนตนเองขอพูดเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะแข่งที่ไหนอยากให้ไปเชียร์พวกเราในสนามกันเยอะๆนะเพราะพวกเราต้องการเสียงเชียร์จากทุกคนเสียงเชียร์จากทุกคนทำให้นักเตะทุกคนมีแรงมากขึ้นจากเดิมที่มีอยู่แล้วก็เพิ่มมากขึ้นนะครับขอให้แฟนฟุตบอลมาชมมาเชียร์กันเยอะๆนะฮะแน่นอนว่าถ้วย Kings ครับเราไม่ได้แชมป์มาหลายปีแล้วนะครับเราทำงานหนักทั้งนักกีฬาแล้วก็สตาฟโค้ชเพื่อให้พร้อมสมบูรณ์ที่สุดทุกคนพร้อมที่จะทำงานหนักเพื่อทำให้ได้ตามเป้าหมายที่เราคาดหวังไว้และก็จะพยายามทำให้สำเร็จด้วยนะครับนะฮะข้อทั้งสองคน นะฮะก็ประกาศว่าจะขอคว้าแชมป์ Kings Cup ครั้งที่ห้าสิบให้ได้เพราะว่าเราห่างหายจากแชมป์มาพักใหญ่แล้วนะครับอย่างที่ทั้งสองคนได้บอกไปนะครับ อ่ะก็ย้ำโปรแกรมกันอีกรอบนึงนะครับวันที่สิบเอ็ดตุลาคมนะฮะเป็นเกมรอบรองชนะเลิศนะครับคู่แรก สี่โมงครึ่งนะครับซีเรียเจอกับทาจิกิสถานแล้วก็ ช้างศึกของเราจะมีคิวในเวลา สองทุ่มตรงนะครับเจอกับฟิลิปปินส์นะครับแล้วก็ถ้าใครชนะก็เข้าไปชิงในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมนะครับ ถ่ายทอดสดที่ไทยรัฐทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสอง รวมไปถึง Facebook YouTube ช้างศึก Official ด้วยนะครับนะฮะก็ส่งแรงใจเชียร์กับช้างศึกกันเยอะๆนะครับแน่นอนผมเองก็จะทำคลิปเกาะติดกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ Kings Cup ในเที่ยวนี้นะฮะคุณผู้ชมฮะก็รอติดตามแล้วกันนะครับอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ Chu ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ